ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะ Afterlife Channel นะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่น พี วี พี กันนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครโอบิโตะหน้ากากขาวนั่นเองนะ ก็เป็นโอบิโตะนะครับ แต่ว่าตอนนั้นยังใช้ชื่อมาดาระอยู่นะครับผมอ่ะก็จะเป็นตัวละครตัวนี้เลยนะครับผมเป็นโอบิโตะหน้ากากขาวตัวนี้นะครับผมอืมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยเอาตัวนี้ไปเล่นกัน แล้วก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอเป็น skill สะท้อนแล้วกันเนาะสำหรับการใช้ในวิดีโอนี้นะครับ แล้วทีมของผมเนี่ยผมอยากใช้เป็นชิซุยจังเลย เป็นชิซุยตัวนี้นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยทุกคนว่าเป็นตัวอะไรดีนะที่เหมาะกับตัวแข็งเป็นไรคาเงะปะอ่าเป็นตัวนี้แล้วกันเนาะ เอาสามตัวนี้เนี่ยไปเล่นนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับสำหรับการเล่นโอบิโตะหน้ากากขาวบอกเลยผมไม่ค่อยได้จับตัวนี้เลยนะ แต่ว่าก็ อืมพอมี skill อยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับส่วนคัมภีร์เสริมผมใช้คัมภีร์นี้เป็นคัมภีร์พิเศษกันนะอ่าเป็นคัมภีร์พิเศษของตัวละครโอบิโตะตัวนี้นะครับผมแล้วก็อาสารเชิญผมใช้เป็นสามตัวนี้นะครับเป็นสารเชิญฟรีหมดเลยนะก็ตอนนี้ไอตัวช้างเนี่ยมันต้องอัพไปไกลหน่อยนะครับผมโอเคปะนะครับ อ่ะก็ลุยกันเลยนะ อู้รอบนี้เราก็เจอ อินจิกิเลยตัวปัญหาเลยนะครับตอนนี้นะครับรอบแรกเลยนะ โอเคไลครั้งนี้แล้วก็โอบิโตะ ผมคิดว่าถ้าเราใช้ skill play ของเราที่มีอยู่เนี่ยมันก็คงไม่น่าจะเป็นปัญหาเท่าไหร่นะเดี๋ยวต้อง จัดการให้ดูนะ มันก็จะเล่นยากหน่อยนะเพราะว่ามัน บึ้ม อืม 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 อืมโอเคจังหวะเมื่อกี้เขากดตัวแข็งไม่ได้นะเพราะว่าเขาใช้ skill อยู่นะครับ ผมก็เลยกล้าที่จะสวนนะครับแบบเมื่อกี้ อ่าโอเคนะจังหวะนี้ผมอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ลุ้นเอาว่ามันจะอ่า โดนไหมเมื่อกี้ ตอนนี้ผมจะเอาเขาไปเล่นกลางแบบ หลบไปไหนก็ไม่รอดนะถึงว่าอ่าเวลาโอบิโตะมันอยู่กลางแบบแล้วเนี่ย ถึงจะเอ้าเดี๋ยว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 เมื่อกี้คืออะไร ฮะ ทำไมเมื่อกี้เขาหลบแล้วรอดอ่ะผมไม่เข้าใจ ซึ่งปกติมันควรจะโดนทุกฮิตแต่ว่าเมื่อกี้มันไม่โดนอะไรเลยมันไม่โดนอ่ามันมันมีฮิตที่ไม่โดนด้วยนะ อ่า อันนี้ผมงงแล้วนะครับผม เพราะว่า ulti ของโอบิโตะเนี่ยมันก็ไม่เห็นไงว่าศัตรูทำอะไรอยู่นะไอ้ที่ไม่โดนนั่นน่ะเออ โอเค ต่อไปก็อะไรใครเงี้ยละเขามากับ skill เพิ่มจักระนะ บึ้ม อ้าว โอเค เมื่อกี้ผมก็กำลังตั้งใจเล่นเลยนะครับผม อ่า แม่นะครับ ขอไม่เล่นต่อกันแล้วนะ โอเคป่ะ ไม่เป็นไร รอบแรกเนาะ จังหวะ อ่า อินชิกิเดี๋ยวผมค่อนข้างที่จะงงนะ อยากเห็นมุมมองเขามากเลยว่าเขาทำอะไรนะ <laughs> จริงๆมันควรจะโดนทุกฮิตนะครับ เมื่อกี้เนี่ย อืม คราวนี้ก็มาอิทาจิ มาดาระ แล้วก็อิทาจินะครับผม อืม ซึ่งเป็นอิทาจิผีกับ skill สะท้อน ดังนั้น skill โจมตีที่โจมตีได้ง่ายเขามีแค่ skill หนึ่งนะครับผม เราจะเล่นหลอกนะครับ แบบสายหลอกสายหลอกเลย นะ อ่า โอเค ดึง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 มานี่ปะว่าแล้วไง นี่แน่ อ่า ไม่ต้องตกใจ อิทาจิ อึ๊บ โอ้โห มัน skill สองไม่ได้เหรอ อืม เมื่อกี้เนี่ย แล้วจังหวะเมื่อกี้เนี่ย skill สองได้นะ บึ้ม บึ้ม เอาไป นี่แน่ เออ มันต้องทำแบบนี้นะ เออ ตุ๊บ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  เรียบร้อย เรียบร้อย โอเค เมื่อกี้เขาทำอะไรบ้างวะ ผมก็ยังไม่รู้ <laughs> อีกแหละ คืออติ อติโอบิโตะมันไม่เห็นด้วยว่าศัตรูให้ทำอะไรบ้างนะ เมื่อกี้ก็อาจจะคาดเดาว่าศัตรูมันกด skill สองเพื่อสะท้อนเรา แต่ว่ามันสะท้อน ulti ไม่ได้ แล้วมันก็กดคัมภีร์เสริมนะ อ่า เพื่อกดคัมภีร์เสริมเพื่อเพื่อสะท้อนอีกนะครับ ไอ้เมื่อกี้เวลามันก็เลยหยุดหยุดชะงักนะ เออ โอเค นะฮะ ผมจับเลยเมื่อกี้เนี่ย อ่า โอเค บึ้ม บึ้ม อืม โอเค ยังไงเราก็ต้องอันตินะ ไม่งั้นเขาได้แน่ บึ้ม เขาหลบไปไหนไม่รอดแล้วนะ อ่าฮะ ถึงจะใช้ซูซานโอหรือใช้อะไรมันก็ไม่รอดนะ เพราะว่าซูซานโอมันก็อยู่ระยะเวลาแป๊บเดียวนะครับ อือ เมื่อกี้ผมพลาดตรงไหนอะ มันเลยตกเนาะ น่าจะพลาดตรงที่ว่ามัน อ่า ศัตรูเนี่ยอยู่ต่ำเกินไปนะครับ อ้าว ไม่ทันนะดิ ไม่ทันนะดิ เขาน่าจะรอกดไฟฟ้านะ เราต้องแบบนี้ เห็นปะ ผมคิดไว้เลยว่าเขาจะกดไฟฟ้านะครับ อ่า เราจะไม่ยอมเสียนะ คือถ้าเราได้แล้วอ่ะ เราจะไม่ยอมเสีย บึ้ม อ่า บึ้ม โอเค ฮู้ โดนป่ะ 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 อ่าฮะ เรียบร้อยนะฮะ อีมาอุยเรื่องสงสงสัย อ่าฮะ โอเค ไป รอบนี้ก็ถือว่า ไปได้สวยนะ อ่า ค่อนข้างจะหงุดหงิดกับตรงอิทาจินิดนึงนะ <laughs> skill มันสะท้อนได้นะครับ โอเค อ่า ตัวสุดท้ายเนี่ย ผมคิดว่าผมอยากเปลี่ยนเป็นมินาโตะจังเลย เฮ้ย ไม่เล่นนะครับ เปลี่ยนเป็นมินาโตะจังเลยนะครับ เอาเป็นมินาโตะแล้วกัน โอเค ไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเจอตัวอะไร โอ้ เราเจออินจิกิอีกแล้ว รู้สึกว่าจะเจอบ่อยเกินไปหรือเปล่านะ ผมละเบื่อหน้ามันเลยนะ <laughs> เห็นอย่างนี้แล้วเบื่อหน้ามัน ผมเบื่ออยู่ สองสามตัวในโอบิโตะนะครับ อินจิกิ แล้วก็ อ่า เพนนะ เจอทีไรนี่ปวดหัวทุกทีเลยนะ นี่คนนี้เขาเล่นช้ำๆด้วยนะ ผมบอกบอกเลย อื้อหือ ไม่ทัน โอเค โอ้โห ไม่ทันเหรอ อืม อย่างน้อยเขาก็เสียตัวแข็งไปแล้ว โอเค เอ้ย โดนอีกเหรอ ถามจริงเหอะ โอเค อ่ะฮะ ผมคิดว่าไม่น่าจะตายนะ โอ้โห นิดเดียวอะทุกคน เหลือนิดนึงอะ นิดนึงอะ ไม่ตายให้ผมอะ โอ้โห อะไรเนี่ยนะ ถ้าเวลาเหลือให้ผมอีกสักนิดนึงนะ ผมน่าจะได้จักระละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็มาเล่นรอบนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปก่อนเลย ผมรู้ ผมรู้ว่าโจจิโร่มันจะเล่นแบบไหนนะครับ อ่าฮะ โอเค โอเคนะครับผม แม่เมื่อกี้ก็ถือว่าตั้งสติได้ดีนะครับผมสำหรับการ อ่า เล่นแบบเมื่อกี้นะ มันต้องใช้แบบสมาธินิดนึงนะ ผมก็เลยพูดไม่ค่อยได้นะ อ๋อ ตามเชิงเลยเหรอ อ๋อ ไม่เป็นไรนะผมก็ให้เขาไปก่อน โอ้โห โอ้โห นิดเดียวอ่ะทุกคนมันไม่ได้อ่ะเมื่อกี้เนี่ย นะ โอเค ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวรอบนี้มาเล่นชีซุยแล้วกันนะ
戦闘開始。
โอ้โห ไม่ได้เหรอ ไม่ทันเหรอ อันตีอ่ะ อ๋อ เสียดายมากเลย หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ ไป บึ้ม โอเค บึ้ม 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 เรียบร้อยนะครับ บุยบุย นี่นะ นะฮะ โอเค ก็ถือว่าเก็บไปได้นะฮะ เสียดายโอบิโตะมากเลยนะ อยากจะเล่นสักสามตัวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ไม่ไหวนะ โดน skill ไปก่อนนะครับ อยู่โชว์ โอเค ไปกันต่อนะ เดี๋ยวเอสสักรอบนี้แล้วก็อีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะ แล้วก็จะขอจบคลิปโอบิโตะนะครับผม อ่าฮะ รอบนี้เป็นป้าเมซากุระนะครับ แล้วก็นารูโตะ เฮ้ย ผมเบื่อหน้านารูโตะมากเลยนะไอตัวนี้เนี่ย โอเค แต่มันต้องเจอโอบิโตะเราจัดการซะแล้วนะ อ่ะ จะมาให้เล่นให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง เซนจูไคชิ เออ นี่แน่โดนไปดิ ปึ๊บ อืม โอ้โห เอางี้เลยเหรอป้าเมย์ อืม โอ้ผมต้องยอมเข้าไปอ่ะ โอเคนะครับ ข้างในเขาคูลดาวสิบวินะไอตัวเนี้ย อยู่ในหมอกก็แหละนะ เอ้ย ไม่นะ โอเคนะครับ ถือว่าตายนะ ฮะ อันนี้ก็จะเป็นซากุระละ อย่าโดนจับแค่นั้นพอนะครับ อย่าโดนจับ อย่าโดนจับนะ โดนจับทีนี่เขาอัด skill ต่อยอาจจะแพงตายเนี่ย หืม หืมเขาไม่สู้เหรอ ไม่สู้เราเหรอ เอ้าทำไมอ่ะเขาไม่สู้เราแล้ว ทุกคน โอ้โห นิดเดียว อืม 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 อุ้ย อุ้ย โอ้โห ผมเซ็งตรงที่ผมจับเขาไม่โดนเด้อเสียดายนะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็เล่นชิซุยต่อนะครับคนนี้ โอ้โห บึ้ม เกรดเขาเต็มแล้ว เล่นยากเลยครับเนี่ย บึ้ม โอ้โห อ่าฮะ ทำอะไร ทำอะไร คิด คิดว่ามีคนเดียวเหรอ สารเชิญนะฮะ แหม รอบนี้ก็ค่อนข้างตึงมือนะ เราจะได้เห็นมินาโตะกันหรือเปล่านะ เออ สำหรับรอบนี้นะ คราวนี้ก็จะเป็นนารูโตะแหละ นารูโตะก็มากับ skill ล้างนะครับ แปลงเป็นหมวดเซียนมันก็สามารถล้างได้นะ ขอก่อนเลย บึ้ม บึ้ม แล้วผมไปอะไรอ่ะ ฝั่งนั้น ฮะ ผมก็คิดว่าแต่เขาจะพุ่งไปฝั่งนู้น โอ้โห พุ่งไปฝั่งอื่นเฉยเลยนะ เสียดาย ไม่เป็นไร สารเชิญก็ ไม่มีต่างคนต่างไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็น อ่า นารูโตะพ่อกับลูก โอเค นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่อ่าฮะ วาร์ปแข่งกันปะล่ะ เรียบร้อยนะครับผม สำหรับรอบนี้ก็จบไปนะครับผม ก็เดี๋ยวจะเป็นอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะ สำหรับอ่าตัวโอบิโตะนะครับ อ่า ก็ถือว่าได้เล่นโอบิโตะได้เยอะอยู่นะสำหรับวิดีโอนี้ อืมเจอซากุระอีกแล้วนะ ซึ่งซากุระรอบนี้ไม่มากับตัวแข็งนะ แต่ว่ามากับ skill อ่ากงจักรนะฮะผมไอ้กงจักรตัวนี้มันสามารถปล่อยไปได้ระยะไกลแล้วมันบังคับทิศทางได้ด้วยนะ ซึ่งค่อนข้างน่ารำคาญเลยนะ เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าว่าผมจะเล่นกับเขายังไงดีนะ จะ skill สองไปจับเลยไหม อันนี้ก็ต้องเสี่ยงนะ อืม อืออันนี้เขา skill หมดละ โอเค โอเค อือหือ โอ้โห โคตรไก่ เอ้สะท้อน สะท้อนไม่ได้เลย อ๋อ skill นี้แหละทุกคนที่ผมโคตรน่ารำคาญเลย โอเค อืม ค่อนข้างที่จะน่ารำคาญมาเลยนะ มันสามารถแบบ ปาไปบนลงล่างได้หมดเลยอ่ะ เออ แล้วมันก็มาคู่กับซากุระนี่
見えたな。闇の中に消して
skill หนึ่งผมล้างมันไม่ได้นะไอตอนที่มันชาร์จอยู่อะต้อง skill สองจับอย่างเดียวนะ อย่างที่ทุกคนเห็นแบบตะกี้เนี่ย อืม เออกัตติคุย อันนี้ก็ ตัวนี้ ตัวมันชื่ออะไรนะ โอเค ฮะ คืออะไรอ่ะ โอเค ไม่เข้าใจ โอเค
どこを狙っている。
เออเรียบร้อยนะ เมื่อกี้ผมเงียบเพราะผมใจสมาธิทุกคนนะ เออ เอ้ย นะตัวสุดท้ายแล้วคราวนี้ก็จะเป็นนารูโตะนะ มากับซิวล้างด้วยนะครับ ซึ่งเราไม่ค่อยค่อนข้างกลัวนะ อย่าให้มันไปเจอกับเมียโตะแล้วก็พอ ซันเชิญเขาไปหรือยัง ยัง ใช่ไหม โอเค อ่า โอเค นะ บึ้ม สมาโนก็ซีก็เรียบร้อยนะครับผม อ่ะ โอเค ก็ถือว่าจบไปได้สวยนะในรอบสุดท้ายนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะในการเล่นโอบิโตะเราก็มาเล่นให้ดูสนุกๆนะ อาจจะมีผิดพลาดไปบ้างนะ โอเค ก็ดูไว้อันไหนที่ผมผิดพลาดไปทุกคนก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะ อันไหนที่ผมเล่นดีทุกคนก็สามารถนำไปต่อยอดได้เช่นกันนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอจบวิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวิดีโอการเล่นโอบิโตะหน้ากากขาวหรือว่าในชื่อมาดาระนั่นเองนะ แล้วก็เดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยจะเป็นวิดีโออะไรนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่อง Afterlife ด้วยนะ ทุกคนจะได้มีวิดีโอแบบนี้มาให้ดูเรื่อยๆเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเค เดี๋ยววันนี้ผมขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปแล้ว